ในชุดปลูกบรอกโคลีไมโครกรีนที่ทุกท่านได้ไปนะคะ จะประกอบไปด้วยเมล็ดบรอกโคลีและดินปลูกไมโครกรีนค่ะ และควรปลูกภายใน สาม เดือนนะคะ เริ่มแรกให้เรานำดินเทใส่ภาชนะปลูกให้หมดค่ะ จากนั้นใช้นิ้วเกลี่ยให้ดินพอเรียบ แล้วนำฝามากดหน้าดินให้ดินเรียบเสมอกันค่ะ หลังจากที่ดินมีความเรียบเสมอกันนะคะ ให้เราใช้ฟอกกี้พ่นน้ำเพื่อให้ดินมีความชุ่มชื้นค่ะ ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดน้ำที่ขอบภาชนะ ขั้นตอนนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้เราโรยเมล็ดบรอกโคลีให้หมดซองเลยค่ะ พยายามโรยให้กระจายเต็มพื้นที่เลยนะคะ ถ้าพื้นที่ไหนเมล็ดดูกระจุกไปให้เราใช้นิ้วเกลี่ยๆออกได้ค่ะ หลังจากนั้นใช้ฟอกกี้พ่นน้ำให้ทั่วเมล็ด เช็ดดินที่ติดมากับฝาตอนที่เรากดดินออกให้หมดนะคะ จากนั้นนำมาวางและใช้วัตถุที่มีน้ำหนักเช่นแก้วมาทับไว้ด้านบนค่ะ ให้วางไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทและไม่มีแสงแดดส่องถึงนะคะ เข้าสู่วันที่สองของการปลูกบรอกโคลีไมโครกรีนค่ะ วันนี้ให้ใช้ฟอกกี้พ่นไปที่เมล็ดเพียงวันละครั้งค่ะ เมล็ดในวันที่สองจะเริ่มแตกรากออกมาบ้างเล็กน้อยค่ะ ให้ใช้ฝาปิดเหมือนเดิมนะคะ และนำวัตถุที่มีน้ำหนักไว้ด้านบนเสมอค่ะ เข้าสู่วันที่สามของการปลูกบรอกโคลีไมโครกรีนค่ะ วันนี้เมล็ดงอกทุกเมล็ดแล้วนะคะ และมีขนต้นอ่อนให้เราเห็นค่ะ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นเชื้อรานะคะ ใช้ฟอกกี้พ่นน้ำไปที่เมล็ดเหมือนเดิมค่ะ พ่นเพียงวันละครั้ง ใช้ฝาปิด และนำวัตถุที่มีน้ำหนักไว้ด้านบนเสมอค่ะ เข้าสู่วันที่สี่ของการปลูกบรอกโคลีไมโครกรีนค่ะ วันนี้ต้นอ่อนบรอกโคลีสูงเกินขอบถาดขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้ให้เราเปลี่ยนจากการพ่นน้ำด้วยฟอกกี้เป็นการรดน้ำค่ะ รดเพียงวันละครั้งนะคะ หลังจากนั้นให้ใช้ผ้าคลุมหรือกล่องคลุมก็ได้ค่ะ เข้าสู่วันที่ห้าของการปลูกบรอกโคลีไมโครกรีน วันนี้ต้นอ่อนบรอกโคลีจะสูงประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตรค่ะ ให้เรารดน้ำเหมือนเดิมนะคะ วันละครั้ง หลังจากนั้นให้เราวางไว้ที่ริมหน้าต่าง ที่ที่มีแสงแดดส่องถึงค่ะ เข้าสู่วันที่หกของการปลูกบรอกโคลีไมโครกรีนค่ะ ให้เรารดน้ำเพียงวันละครั้ง วันนี้ใบของต้นอ่อนบรอกโคลีเปลี่ยนเป็นสีเขียวอย่างชัดเจน ถ้าต้นมีความโค้งให้เรากลับถาด ต้นจะโน้มหาแสงและมีความตรงมากยิ่งขึ้นค่ะ เข้าสู่วันที่เจ็ดของการปลูกบรอกโคลีไมโครกรีนแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นวันเก็บเกี่ยวหรือตัดต้นอ่อนบรอกโคลี ให้เราใช้กรรไกรสะอาด ตัดให้ใกล้โคนต้นอ่อนให้มากที่สุดค่ะ ล้างด้วยน้ำสะอาด พยายามล้างอย่างเบามือนะคะ และนำไปปั่นให้สะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นให้ใช้ทิชชู่รอง นำต้นอ่อนบรอกโคลีมาวาง ปิดฝา และนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ และหากติดปัญหาเรื่องการปลูกไมโครกรีน สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook ไอ จี และ YouTube ในช่อง Birdlove Microgreen ค่ะ